ในคลิปวิดีโอแรกของซีรีส์นี้เราได้ดูชื่อหนังสือทุกเล่มในพระคัมภีร์เดิม แล้วในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูชื่อหนังสือทุกเล่มในพระคัมภีร์ใหม่ เพื่อช่วยให้เราท่องจำชื่อหนังสือเหล่านี้ได้มากขึ้น พระคัมภีร์ใหม่นี้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่ม และเราจะแบ่งหนังสือเหล่านี้ออกเป็น ห้า หมวดเหมือนในพระคัมภีร์เดิมนะครับ หมวดแรกก็คือ หมวดพระกิตติคุณ ประกอบด้วยหนังสือสี่เล่ม ได้แก่ มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น หมวดที่สองคือกิจการของอัครทูต หรืออีกชื่อหนึ่งคือประวัติศาสตร์ มีแค่หนังสือเล่มเดียวในหมวดนี้ หนังสือเล่มนั้นก็คือกิจการนั่นเอง หมวดที่สามคือจดหมายของเปาโลนะครับ ทั้งหมดมี สิบสาม เล่ม ได้แก่ โรม หนึ่งโครินธ์ สองโครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส ฟิลิปปี โคโลสี หนึ่งเทสโลนิกา สองเทสโลนิกา หนึ่งทิโมธี สองทิโมธี ทิตัส และฟิเลโมน หมวดที่สี่คือจดหมายฝากทั่วไป หนังสือพวกนี้ได้รับการเขียนโดยเปโตร ยอห์น และคนอื่นๆนะครับ ซึ่งในหมวดนี้จะมีหนังสือแปดเล่มด้วยกัน ได้แก่ ฮีบรู ยากอบ หนึ่งเปโตร สองเปโตร หนึ่งยอห์น สองยอห์น สามยอห์น และยูดาห์ หมวดสุดท้ายคือหมวดวิวรณ์ มีหนังสือแค่เล่มเดียวนะครับ นั่นก็คือวิวรณ์นั่นเอง ฉะนั้นสรุปนะครับ ในหมวดพระกิตติคุณมีหนังสือสี่เล่ม กิจการของอัครทูตมีหนึ่งเล่ม จดหมายของเปาโลมีสิบสามเล่ม จดหมายฝากทั่วไปมีแปดเล่ม และหมวดวิวรณ์มีหนึ่งเล่ม แล้วถ้าจะมาสรุปจำนวนหนังสือของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม เราจะสรุปว่าพระคัมภีร์เดิมมีทั้งหมด สามสิบเก้า เล่ม และพระคัมภีร์ใหม่มี ยี่สิบเจ็ด เล่ม รวมกันทั้งหมดก็เป็น หกสิบหก เล่มนะครับ สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกก็หนุนใจเราว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า ฉะนั้นนะครับเนื้อหาของต้นฉบับหนังสือ หกสิบหก เล่มที่ถูกรวบรวมเป็นหนังสือที่เราเรียกกันว่าพระคัมภีร์ไบเบิลนั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้านิรันดร์ คือทุกตอนทุกคำและทุกตัวอักษรได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นเราสรุปได้ว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือของพระเจ้าเองนะครับ นักเทศน์ชาวสเปอร์เจียนหนุนใจผู้อ่านพระคัมภีร์เราว่าไม่มีแรงผลักดันใดๆที่จะกระตุ้นผู้อ่านพระคัมภีร์ที่มีพลังไปมากกว่านี้อีกแล้ว คือคนที่พบพระเยซู หมายถึงพบพระเยซูในพระคัมภีร์ ก็พบชีวิต สวรรค์และทุกสิ่ง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการอ่านหนังสือของพระเจ้าเล่มนี้ที่เปิดเผยแผนการแห่งความรอดในพระเยซูคริสต์ให้กับคนบาปเรา